สวัสดีค่ะ วันนี้เอาอะไรแปลกๆมาให้ดู คนช่วยบอกหน่อยนะคะว่ามันคืออะไร นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มีสีดำ สีขาว ก้อนหินหรือว่าอะไร นี่ค่ะ เห็นไหมคะ คนเห็นไหมแมงภู่ค่ะ อยู่ในหอยแมงภู่นี่ ซูมให้เห็นเลยค่ะ นี่ มีมีสองเม็ด นี่ค่ะ อันนี้ตัวนี้ นี่อ๋อใช่ไหมคะ ใช่ไข่มุกเมโลหรือเปล่า <laughs> มันอยู่ในหอยแมงภู่ค่ะ อันนี้ แต่เม็ดเขาเล็กมากๆ เนี่ย ดูความเล็กของเขา เห็นไหมคะทุกคน ซูมให้ดูใหม่ นี่ค่ะ ว้าว แนะนำด้วยนะคะทุกคนว่ามันคืออะไร นี่ค่ะ